หมอลำพกปากกามาเซ็กซี่แท้
เอาอันนี้สากลนอละนายบันลาใหญ่ได้ละแม่ละครับก็ผู้ต่อเติมตามเรื่องละมาเรื่องหัวขอออกหัวขอประดอฟังบัดใบเรื่องหัวขอประดอฟังบัดใบเช่าไทยพี่น้องฟังบันบอนเดิน เอาอันนี้ฟังบันบอนเดินโอ้ยนั่นนานั่นแล้วละผู้ดึกมาแล้วก็ฟังหมอลำยาวดึกมาแล้วก็ฟังหมอลำยาวผู้บ้าฟังละฟังน้องว่าดูหมอลำบอกให้หูนี่ละแม่นดาวยังหันไปทางเมืองอุดรแม่นอุดรบอนกุศโลสร้างดาวสร้างเอ้ยนี่ข้าขึ้นใจอีสานเจ้าเยือนกันเบิดนั่นนา นั่นนานั่นนานั่นนาเบิดนั่นนานาฟ้าแมงป่าแมงป่าผู้ใส่แจ้งสองแสงบอกให้แจ้งทั้งที่อีสานเป็นเด้อแม่และกระดาษเฮียงกับปะทองแสงแง่งป่าประดาลาดวงนี่ไปท่อแสงแง่งตัวเป็นนั่นแล้วดาวว่าแม่ห้องกินหญ้าตัวอีสาน เอาอันนี้พญาคุดอยู่ด้านเขตทินบุรพามองหนีแล้วแล้วไปสุดสายตามิทาทางคือพรสังเกตงอนแล้วเงยขึ้นบุรพาตะวันออกอาคณีหน่วยนั่นไปคนละเอิญมาแมวสังเกตเดินนี่มาดูเบิ้งแล้วเบิ้งแล้วไปสองหน่วยเฮียงกันอัศจรรย์เอิญมาพระญาแมวพระญาแมวส่องแสงใส่มุงละไปมุงทางใต้ราชสีดวงใหญ่ดาวนั่นนานั่นนานั่นนาดาวนั่นนาพระเสือสุกใส่หอละดีที่ตาละบังไว้หาไปสาวหมอลำยับสิเขาป้าไม่ป้าไม่ละวายทิศเฮาละดีวายเด้อเมนี่ละแม่นพญาเสือพญาเสือนี่ละปูซักสีได้บอมีห้อยตองมองนี้แล้วแล้วไปดูสวยกูป่าโตเลี้ยงอารามมีดาวแสงสวยงามมีประกายทวนนาทวนนากระมองขึ้นสวนหินดาวพิงฟ้าสะจากเวลาผ้ายับอับแสงสีแดงปนเหลืองสีแดงปนเหลืองละโมบมิวมุมเมาเฮาเด้อพอไปผ้ากันชมเล่นชมเล่นผู้เห็นมาลายบอลทันเดโนอาจารย์สุนทรขยายละก่อนละเบิกฟ้าเบิกฟ้าให้มาจองเบืองดาวก่อนที่แจ้งมารับก่อนเฮงยาวเฮงเจ้าแบบสาวเล็งหลักใส่มีดาวไข่งอนงอนอ่อนลงชมโก ชมดูก่อนสุนทรท่านกล่าวมาชมดู ดวงดาวลายหลากมากมีนั่นดาวเสด็จละแสงเพชรลอยอยู่นั่นดาวเต่าดาวหมู มองดูอีกทีนั่นดาวหมูจางมีดาวดังดาวอยู่ มองอยู่ บนหัวส่งแสงขจีดาวเพชรดาวพุธและดาวพุธดวงเอาตายบันพ่อเงินบ่พอหอดแค่ไหนกูห้าตามมาเลย เอาเงินซะก่อนเนาะ เอาเงาขึ้นไหม เอาทำเงินซะก่อนรับเงินซะก่อนรับทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอามาแม่ผู้อยู่ทางหลังกับมาเงินเพิ่นบางหลายเป็นปึกผู้น่ะสูงแน่นะมาเอาเป็นหยัง เออมาเอามาเอาขอบคุณค่ะ เมื่อตายแล้ว เดี๋ยวจะเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า กูได้ใบเดียวกูได้จื้อก่อนรับบ่ได้ ขออีกจักใบได้ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นกรีสอร์ทนะคะโอ้ยนี่แหละเพิ่นมาให้มาไล่มือนั่นอยู่บ้านฝนตกตกเพิ่นมาอีกฝนกระตกอีกมือนี่ตายเพิ่นเลยสิบ่ได้เบิ่ง คือสิจื้อได้แล้วนะเนาะป่านนี้เนาะ ดาวเพชรดาวพุธละดาวพุธดวงเอาคนละขี้ติ เอากระแค้นขึ้นมาก็ได้ ดาวเพชรดาวพุธละดาวพุธดวงใหญ่โอนั่นละดาวดวงไก่ เจ็ดดวงพอดีนิทานกล่าวว่ามีตายายสองคนนะหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขาคีรีแกเลี้ยงไก่หมูมีลูกอยู่เจ็ดตัวหากินเม็ดถั่ว อยู่ตามพงปี อยู่มาวันหนึ่งพออาทิตย์หักตาดงมีภิกษุหนึ่งองค์มาปรากฏพอดีทั้งสองยายตา ฟังได้กุศลเลยค่าไก่ของตนทำอาหารอย่างดีลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่เสร็จตายไปเลยโดดเข้ากองไฟหวังพึ่งบุญบารมีไก่จักไก่จ้า ไก่จักไก่จ้าน้ำใจประเสริฐต่อมาได้เกิดเป็นดาวเจ็ดสีมีดาวเล็กดาวใหญ่มีดาวไทยงูนงอนนะนั่นดาวมหานอนอยู่ทางทิศหรดียังชมมาไม่หมดเพราะมีอยู่มากมันมีดาวหางดาวควรนานาถึงจะมีขอจบไว้ก่อนเพราะเวลามันไม่พอโอกาสหลังค่อยฟังต่อ แฟนหมอลำมาคุณลาดี นิทานดาวไก่น้อยฝากพี่ฝากน้อง เอาเด้อพอเป็นนี่แล้วต้องดาวข้าวนี่แหละพ่อเป็นละโถอย่างมาล่ำจำจืออะไรได้มาเบาสู่ฟังตอนสีแจงสีแจงมาล่ำก่อนเองเจ้าเล่าเลงหลักไส้มีดาวไถงอนงอนอ่อนลงชมโก เอาพี่มาล่ำ ไปไปดิซิ่งซิ่งไปแบบซิ่งซิ่ง ซับกันเป็นซับกันลง